ไหวปะ
เอามา
ไหวหรือเปล่า
ไหวหรือเปล่าเจ๊
โอ้ยมีโชว์ขี้ปุ่มด้วย
ไปดูแล้วก่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้แล้วไม่ดูหรอก
ไปดูวะ
ช็อตเด็ดกีฬามัน
เราพยายามขยิงเท้ากันแล้วมัน
อืม นี่สอนละออนนี่
ดูให้หน่อย
คนเฒ่าอะปล่อยไปเถอะยุ่มกี่ปีก็ตายแล้ว
ช้า
นั่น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 ส่งเห็นไหม
เดี๋ยวล้มนะ ล้มคือนอน ช้า
วิดีโอม้วนนี้นะ กลับไปจะขายพันหนึ่ง
เรารองเท้า
ปรากฏว่าไม่มีใครอยากได้
ก็ให้มันรู้ไป
อะไร มาเนี่ยเดี๋ยวเขาทำส่งมาให้มาไม้
คลองตุ๊
เออ
แม่ไปก่อนก็ได้
เอาไว้ก่อน
ใส่ทั้งรองเท้าเลยนะ
ได้ได้
เฮ้ยตูนไปแล้วอะ
ตอนค้ำลงไงตอนค้ำลงจับไว้ จับมือนะคุณอยู่กับมือไว้
พี่ทูนระวังถุงนอนพี่เปียก เดี๋ยวคืนนี้จะหนาวเว้ย
มาถุงขนม
เอานะ เอาถือก่อนเดี๋ยวเขาส่งให้พ่อ
มาทางนี้เหรอ นี่จะลึกหน่อยเดี๋ยวจะตกใจ
อืม
คุณก็ต้องนั่งเลย
ไม่ตรงนี้เลย เออเดี๋ยวลื่นนะตรงนั้นเดี๋ยว อ่า ก้าวระวังระวังระวังลื่นนะ ระวังลื่นระวังลื่น เอาเลาะมาทางนี้
พ่อไม่เห็นเป็นห่วงแม่เขาเลย
ลงแก้เตียวซะอีก หวยแก้ตัวอีกอะ
ค่อยๆระวังเลยระวังลื่น มาทางนี้ไปล่อดินมา ดินมา
เติ้ลไม่สะพายกระเป๋าลูก เอ้ยสะพายข้างหลังอะ
หมวยสู้ๆ เอามองกล้องหน่อย
สบมพี่
<laughs> สบมแปลว่าอะไร พี่หนุ่มพี่หนุ่มกูจะว่ายน้ำอีกแล้ว
เออเลาะเลาะหินมาเลาะ
<laughs>
มันทรงตัวไม่อยู่ไง
พี่หนุ่มกูจะว่ายน้ำอีกแล้ว
นี่นี่มานี่เลาะเลาะหินมานี่ก่อนนี่เนี่ยเออเนี่ยตรงเนี้ย เหยียบหินเดี๋ยวมันจะลื่นแล้วมันจะบาด